สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมสวัสดีครับกับชาวกทมและชาว ภาคกลางทุกท่าน <laughs> ทั้งสองภาษาเลยทั้งสองภาษาเลยครับทั้งอีสานทั้งภาคกลางเนี่ยลุยกันเลยครับภาษามันแบบ เข้าใจกันได้สู้มือนี้เนาะครับสื่อสารกันได้นะครับ วันนี้มาจะเจอกับปรีชาปั๊มน้ำอีกเช่นเคยนะครับก็คือวันนี้จะมา พูดถึงในเรื่องการปั๊มดูดน้ำ ครับปั๊มดูดน้ำจากจุดหนึ่งมาใช้อีกจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นชาวต่างจังหวัดพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาแหละครับอาจจะใส่แบบ ปั๊มอยู่ไก่อย่างนี้นะครับผมปั๊มอยู่ไก่แล้วดูดน้ำบ่มาดูดน้ำบ่ทรงจังซี่นะ ผมก็จะมีเทคนิคและจะมีประสบการณ์ตรงจุดนี้เล่าให้ฟังพอเป็นบรรทัดฐานหรือเป็นพื้นฐานเพื่อท่านจะไปแก้ไขได้นะครับ ปั๊ม อัตราการดูดแต่ละ วัตต์แต่ละกำลังของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะมีการดูด9เมตรนะครับจากระยะดูด จากแหล่งที่ดูดของน้ำมาถึงตัวปั๊มนะ9เมตรบางตัวหรือบางรุ่นก็อาจจะเป็น12เมตรเป็น13เมตรแล้วแต่นะครับ การดูดของเขาเนี่ยถ้าดูดไกลเนี่ย มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมการดูดไกลแต่ถ้าเกิดดูดอยู่ใกล้ๆนะครับผมกับแหล่งน้ำอย่างสมมติว่าน้ำบ่ออยู่ตรงนี้เนาะปั๊มอยู่ตรงนี้ เนี่ยบ่ออยู่ตรงนี้ปั๊มอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูดส่งไประยะไกลได้เขาจะดีครับตรงนี้เขาจะดี แต่ถ้าเกิด บ่ออยู่ตรงนี้นะครับแล้วปั๊มมันอยู่ตรงนี้ ปั๊มอยู่ตรงนี้บ่ออยู่ตรงนี้ปั๊มอยู่ตรงนี้ระยะมาตรงนี้ถามว่าเขาดูดได้ไหม9เมตร12เมตรเนี่ยได้ครับแต่ มันจะหนักตัวปั๊มคือเหมือนกับเราดูดครับดูดหลอด อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับตัวเราครับผมดูดมันไม่เต็มปอดสักทีนะครับเพราะว่าระยะมันมากำลังมันดูดมันก็จะเหนื่อยเหมือนกันมันก็เหมือนคนเราเนาะมันก็จะเหนื่อยก็จะท้อเหมือนกันโอ้ทำไมดูดไกลจังเลยนะอะไรประมาณนี้แต่เกิดเราแก้ไขแล้วตรงจุดนี้ได้ให้ย้ายนะครับผมย้าย เอาปั๊มมาไว้แถวปากบ่อหรือใกล้ๆกับแหล่งน้ำ เดินสายไฟ ลงทุนตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมแล้วก็ทำเป็น บังกะโลเป็นบ้านของปั๊มน้ำเนี่ยทำเป็นสี่เหลี่ยมครอบ แล้วก็ต้องทำล็อกอะไรไว้กันขโมยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแถวต่างจังหวัดก็อาจจะมีขโมย แล้วก็ทำปูนครอบขึ้นมาดีๆ เทปูนนะครับเทปูนเป็นพื้นแล้วก็ปั๊ม ตั้งลงไปเอาปั๊มน้ำเนี่ยตั้งลงไปอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำดูดแล้วก็ล็อกกรงล็อกเหล็กให้อย่างดีแล้วก็ทำหลังคาให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ การดูดอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำมันจะดีกว่าการส่งของเขามันจะส่งได้ดีแน่นอนกว่าแต่ถ้าเกิด ดูดไกลถามว่าได้ไหมได้แต่กำลังเขาจะ บั่นทอนหน่อยอายุการใช้งานก็จะ drop ค่าลงถ้าจะดีนะครับมันจะเนียนแล้วนี่ครับ มันจะเนียนโทษทีนะครับ เนี่ยมันจะเนียน เนี่ยมันจะเนียน นะครับ ไม่มีร่องไม่มีอะไรนะครับ ส่วนที่ฝาไม่ดี อันนี้คือฝาไม่ดี ซูมใกล้ๆนี่ครับมันจะเป็นร่องนี่ไหมครับผมเนี่ย มันจะเป็นร่องเป็นแหว่งอยู่เนี่ย อันนี้เลยคือใบพัดในกรณีที่เขาซ่อมแล้วเขาใส่ใบพัด ไม่สุดใส่ใบพัดไม่ถึงนะครับ เนี่ยใส่ใบพัดไม่ถึงเนี่ยมันเป็นร่องเนี่ยแล้วจังหวะที่เป็นร่องเนี่ย ตรงเนี้ยครับผม มันตีโบนะครับผมก็คือร่องมันเป็นร่องแล้วอากาศมันเข้าตรงเนี้ย มันจะเป็นรูโบอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะเป็นช่องอากาศ แรงอัดไม่มีแรงอัดมันจะลดนะครับผมแรงอัดมันจะลดก็คือตรงนี้ เนี่ย อันนี้ไอตัวนี้คือตัวดี สภาพจึงดีตรงนี้อันนี้ไม่ดี นะครับเพราะว่าการประกอบของเขา ไม่รู้ว่าชัดเจนหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ซูมให้ดูเต็มที่อันนี้นะครับผมลักษณะที่ว่า อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้ และจังหวะการดูดจะไม่เหมือนกันตัวนี้จะดูดฟิตดีมากเลยแรงอัดดีส่วนตัวนี้จะไม่ดีเพราะว่ามันมี ร่องอากาศมันจะมาอยู่ตรงนี้หมดแรงอัดมันมาอยู่แถวๆนี้หมดมันจะรวมพูดง่ายมันจะรวมนะครับผมเหมือนลูกสูบรถนี่แหละมันจะรวมนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือมีเหตุเหมือนกันในกรณีที่ปั๊มไม่ตัดนะครับปั๊มทำงานอย่างเดียวไม่ยอมตัดเพราะว่ามันไม่มีกำลังดูดก็ไม่ค่อยขึ้น คือนี้นะครับ อันนี้ให้สังเกตดูดีๆนะครับ แล้วบางท่านก็อาจจะตรวจเช็คดูกระโหลกอาจจะตรวจเช็คดูตรงจุดไหนเสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดบอกว่าโอเคตรงอย่างนี้ก็เทสผ่านได้เลยนะครับแต่ปรีชาก็ขอแนะนำบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถย้ายไปอยู่ในแหล่งใกล้ๆกับแหล่งน้ำ ตรงจุดนั้นจะดีกว่าถึงจะ แหว่งอย่างเงี้ยยังพอได้นะเพราะว่ามันอยู่ในใกล้แหล่ง ถึงยังแหว่งอย่างเงี้ยก็ยังมีสิทธิ์ที่มันสามารถดูดขึ้นแล้วมันยังขับได้แต่กำลังจะไม่ดีพอนะครับแต่เราก็ใช้น้ำฉุกเฉินได้เนี่ยลักษณะตัวนี้นะครับผมขอให้มันอยู่ในใกล้ๆกับแหล่งน้ำดูดนะครับ พูดมา ก็อธิบายเล็กๆน้อยๆครับผมเผื่อท่านจะได้เข้าใจนะตรงจุดนี้การดูดแต่ละที่การดูดแต่ละจุดแล้วก็ อัตราส่วนที่เขาดูดมากี่เมตรกี่เมตรดูดลึก9เมตรดูดลึก12เมตรคือระยะแต่เขาดูดได้ไหมได้แต่เขาจะเหนื่อยเขาจะบั่นทอนนะครับอายุปั๊มเขาจะสั้นเพราะมันหยุดระยะไกลมันดูระยะไกลดีจะบั่นทอนนะครับแต่ถ้าเกิดเราย้ายไปอยู่ในแหล่งใกล้ๆกับแหล่งน้ำของเราย้ายตัวปั๊มเนี่ยไปลงทุนไม่เท่าไหร่ครับผมทำหลังคาเดินสายไฟไม่เท่าไหร่ครับผมเราเอาตรงนี้ดีกว่า มันจะแรงกว่าดูดใกล้ๆแล้วส่งมันจะแรงและกำลังมันจะดีนะครับ ปรีชาก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆบอกกล่าว ก็ขอให้ผู้ติดตามหรือ แฟนช่อง YouTube ของปรีชาศึกษาแล้วก็ลองมองดูแล้วก็ไปขยายความมาเนาะแล้วตรงไหนเราก็สามารถเช็คได้หรือดูได้แล้วก็ตรวจเช็คเอา เพราะว่าตรงนี้มัน เศรษฐกิจแบบนี้เราต้องช่วยเหลือกันครับผมเพราะว่า จะไปจ้างแต่ช่างไปอะไรช่างนี้ก็คือมันไม่ไหวไง จกจกแก๊กแก๊กก็ช่างจกจกแก๊กแก๊กก็ช่างก็100 200 500 1,000มันก็เป็นตังค์ของเรา เก็บไว้ใช้เล็กๆน้อยๆเก็บไว้ซื้อกินเก็บไว้ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะตรงจุดนั้นเพราะว่าเราแก้ไขได้ดูคลิป นะครับก็ปรีชาก็เอาความรู้ในตรงจุดนี้ที่ปรีชา สร้างมาที่ปรีชาเดินอยู่ตรงสายเนี้ย30 กว่าปีเนี่ยความรู้ตรงนี้ความสามารถตรงจุดนี้ถามว่าปรีชาไม่แพ้ใครละแต่ปรีชาจะ ช่วย ในคนที่ต่างจังหวัดบ้านเราต่างจังหวัดคนพื้นล่างๆครับผมจะดันคนพื้นล่างๆมากกว่าคนรวยมีตังค์มีอะไรนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> เอาคนบ้านเฮาบ้านเฮาเนี่ยแหละเนาะ เอาท่านี้ก่อนครับผมแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่กันคลิปหน้าเดี๋ยวต่อไปจะพาไปเบิ่งในการ มอเตอร์ใหม่แล้วพันมอเตอร์ประกอบมอเตอร์หรือไอ้รื้อมอเตอร์หรือแบบใดแล้วก็เบิ่งคลิปต่อไปครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ